ขอเล่าให้แดนเซอร์หน่อยเฮียเฮียโรด เฮียโรดแล้ว แก้วละห้าร้อยเอาไหมลูกเอาไหม หืมเอานี่ นี่นี่เฮียนี่นี่ป๋านี่ป๋านี่นี่อย่างนี้อย่างนี้ป๋าคนนี้เนี่ยเสื้อขาวนี่ หีธรรมดาที่ไหนโต เอาไหมแก้วละห้าร้อยเอาไหม เอาป่ะนี่พอบอกว่าแก้วละห้าร้อยเอาไหม เว้ย เว้ยคนนี่ก็ได้เนาะ ป๋าจะเรียกไปนั่งที่โต๊ะไหม เรียกไปนั่งที่โต๊ะไหม ฮะ ผมเชื่อว่าน้องคนนี้ไม่มีผัวไม่มี คนนี้ดูแล้วนี่แต่คนนี้จะสูงโปร่งกว่าจะมีเนื้อมีนวลนิดนึงพี่ตัวนี้ขออนุญาตจับนะลูกเออคนนี้จะมีเนื้อมีนวลปกติดื่มไหม ดื่มนะถ้าแก้วละร้อยเอาไหม เฮ้ยทำไมตาแดงอ่ะ เฮ้ยทำไมตาแดงอ่ะ เหรอ ป๋าพี่พี่สอนแก้วหนึ่งมา เร็วๆมาเนี่ยมาหาพี่สอนนิดหนึ่ง พี่สอนเร็วๆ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 เร็วเล่นกับผมเลยสิเดี๋ยวมันเงียบไปเดี๋ยวมันจะกล่อย มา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 เอาแก้วมา เออน้องจะได้หายเหนื่อย